ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น ได้พบแต่ความสุขความเจริญ ในปีที่ผ่านมานั้น เราก็ได้ผ่านอุปสรรค ผ่านจากความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงปัญหาต่างๆก็ผ่านไปด้วยดี ก็ถือว่า เรานั้นโชคดี ยัง ที่ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีอยู่ในระดับหนึ่ง เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้มีสติในการดำเนินชีวิต จะทำอะไร ให้นึกถึงความปลอดภัยเอาไว้ เรามีสติ ในการคิด ในการพูดในการทำที่เป็นไปด้วยความถูกต้องดีงาม เป็นไปตาม ความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เมื่อเรามีสติ ในการดำเนินชีวิตอย่างนี้ ก็จะส่งผล ให้กับพวกเรานั้น พบแต่ความสุขความเจริญ ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงตั้งใจ ที่จะสร้างความดีเพราะความดีที่เราทำนั้น จะส่งผลให้เรามีความสุขความเจริญ ขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากโรคาพยาธิ แม้คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จทุกประการเทอญ